สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับครั้งนี้ก็เป็น Godzilla The Series กันนะครับตอนนี้ตอนที่ 9 แล้วนะครับจำตอนไม่ได้ซะแล้ว ตอนที่ 9 นะครับก็เป็นการเล่าการ์ตูนเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นตอนนี้ ก็นึกว่าเป็นตอนที่ เรียกว่าไงมาตรฐานเลยนะครับมันคือมาตรฐานมากๆตัวสัตว์ประหลาดก็คือธรรมดาธรรมดาเท่าที่มันจะธรรมดาได้นะครับ มันกลายพันธุ์ไปแค่มันโตใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่มันก็ไม่มีแบบรูปร่างเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ก็มาดูกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้บ้างนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเซกาที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเกาะที่เหมือนอะไรภูเขาไฟมันยังมีภูเขาไฟที่มันยังไม่ดับไงแล้ว ช่วงเวลาที่เหมือนเกาะมันยังอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็มีคนรวยมาตั้งรีสอร์ทใช่ไหมแต่พอเกิดภูเขาไฟปะทุอีกครั้งเนี่ยผู้คนก็อพยพไปหมดแล้ว แต่พอไปเหตุการณ์เรียกว่าไงมันฉุกละอุกดังนั้นมันจะมีคนที่พยายามฉวยโอกาสนะครับก็คือ แอบเข้าไปในรีสอร์ทเพื่อขโมยของนั่นเองนะครับเพราะทุกคนออกไปหมดแล้วบางคนอาจจะทิ้งข้าวของเอาไว้แต่ปรากฏว่า ไอ้ภูเขาไฟเนี่ยมันเป็นปะทุอย่างอื่นออกมาด้วยนะครับแล้วก็เจอว่ามันคือต้นไม้ไม้เลื้อยนะครับมันคือ Poison Ivy มันก็ไบโอลันเต้นะครับ เอาเป็นว่าสามคนนี้ก็วิ่งหนีนะครับฉากตัดกลับมาที่ intro นะครับก็พวกนี้ก็ไปสำรวจเหมือนเดิมนะครับได้รับค่าจ้างให้ไปสำรวจบนเกาะนี้ซึ่ง เขาก็มีเกริ่นไว้ล่วงหน้าว่าไอ้เกาะเนี่ยก่อนมันจะมีรีสอร์ทเนี่ยมันเคยมีการทดลองนิวเคลียร์ใต้ดินในภูเขาไฟนะครับอ่ะมัน foreshadow แล้ว คิดยังไงเขาถึงทดลองนิวเคลียร์กันในภูเขาไฟที่มันยังไม่ดับก็ ไม่รู้สิจะทำโลกแตกยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าการทดลองนิวเคลียร์ชุดจริงเนี่ยมันมี นิวเคลียร์แบบ ตุ้มระเบิดเป็นลูกเห็ด กับนิวเคลียร์ใต้น้ำก็มี แล้วก็นิวเคลียร์ใต้ดินก็มีนะครับในชีวิตจริงมันมีนะครับ อันนี้ก็เช่นกันเป็นนิวเคลียร์ใต้ดินแถมอยู่ใต้ภูเขาไฟด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมี conflict เกี่ยวกับตัวทีมอย่างเช่นตัวมันเดล เพราะตอนที่เรือมันกำลังจะขึ้นฝั่งไงเอิญว่าเรือมันพลิกคว่ำตัวแพยางแล้วก็เสียหายเล็กน้อย แล้วตัวไนเจลเนี่ยมันไม่สามารถทำงานภาคสนามได้เพราะว่าตัวคอมพิวเตอร์มันได้รับชำรุดไงมันเสียหายนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นมันเดลที่เกลียดการออกภาคสนามสุดเขาเป็นสายวิทย์ไงแกก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่โมนิกก็เลยต้องมาคอยดูแลไอ้หมอนี่นะครับเธอก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่แบบต้องไปเป็นพี่เลี้ยงไอ้คนที่เหมือน ไม่สู้คนอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะมี conflict นิดหน่อยและต่อมาสัญญาณของเกาะเริ่มแย่แล้วเพราะว่าเกาะภูเขาไฟเริ่มประทุอีกครั้งนะครับนิกก็พยายามติดต่อเพื่อนๆเนี่ยกลับมาไงแต่แต่ละคนเนี่ยก็เหมือนสัญญาณมันขาดหาย ตัวเอลซี่ก็ถูกตัวไม้เลื้อยเนี่ยรัดเอาไว้นะครับแต่ก็ไม่ฆ่าเธอนะ ส่วนทางด้านตัวแมนเดลเนี่ยก็พาโมนิกกับนายเจลไปยังรีสอร์ทนะครับตัวนายเจลมันก็ดูจะ นั่นแหละเครื่องมันจะรวนหน่อยนะครับ มาเดลก็ให้นายเจลเนี่ยไปเช็คดูข้างในโรงแรมไงแต่ปรากฏว่านั่นแหละไม้เลื้อยโผล่มานายเจลก็ซีมองเทอีกแล้วนะครับไม่นายเจล ตัวมาเดลก็เกือบแย่นะครับโมนิกช่วยเอาไว้ได้นะครับทางด้านนี้กับตัวแลนดี้เองเนี่ยก็เหมือนตรวจสอบเกาะโดยใช้ไอ้ปืนเลเซอร์ที่เหมือนคอยตรวจจับรังสีได้นะครับก็แทบแย่เหมือนกันจนกระทั่งก็จีนั่นโผล่มาเนี่ยก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับแต่เรื่องไม้เลื้อยนี่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากเพราะมันรวมตัวกันแล้วก็รัดตัวจนก็อดซิลล่านะคือขยับไม่ได้เลยอ่ะคือแบบโอ้โหเก่งมาก แต่แหละจริงก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยความถึกมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แรงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับนี่ก็พยายามจะหาวิธีช่วยก็อตจิให้ได้นะครับทางด้านแมนเดลกับตัวโมนิกเนี่ยก็เข้าไปโรงแรมได้รีสอร์ทก็ไปพบว่าไอ้นอกจากไม้เลื้อยเนี่ยในโรงแรมนี้มีผึ้ง รังผึ้งขนาดยักษ์นะครับว่าเขาเลยเชื่อว่าการทดลองนิวเคลียร์ใต้ดินเนี่ยมันทำให้ทั้งเกาะเนี่ยกลายพันธุ์นะครับต้นไม้บนเกาะมันก็รากของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นไม้เลื้อยส่วนผึ้งบนเกาะมันก็โตใหญ่ขึ้นนะครับและความที่ต้นไม้มันกลายพันธุ์ก่อนชาวบ้านรากไม้ของมันเนี่ยมันก็มีน้ำเลี้ยงที่มีสารรังสีกลายพันธุ์ทำให้ผึ้งที่มันกินน้ำเลี้ยงเนี่ยตัวมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวโมนิกที่พยายามช่วยมันเดลก็รับบาดเจ็บที่ขานะครับขาพลิกไปนะครับตัวโมนิกก็โกรธมากที่เหมือนแบบตัวเองต้องมาคอยดูแลไอ้นี่นะครับทางด้านนี้กับแลนดี้ก็ได้ไอเดียที่จะช่วยก็อดซิลล่าและก็เอาเลเซอร์ที่ปกติเอาไว้ฉายดูรังสีเนี่ยเอามาอัปเกรดให้เป็นเลเซอร์จริงๆเลยนะครับก็คือทำลายตัวเถาวัลย์นะครับตัวรากไม้ ก็อดซิลล่าก็สามารถหลุดมาได้แล้วมันก็ขุดดินหนีไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวที่ตัวแลนดี้ที่ตัวเขาเนี่ยเลอะด้วยตัว อะไรยางไม้เนี่ยตัวน้ำเลี้ยงเนี่ยก็ถูกผึ้งสนใจแล้วก็จับตัวไปนะครับถ้าเกิดการเป็นหนังสยองขวัญนี่แลนดี้ตายห่าไปแล้วนะ สยองขวัญแบบแมลงยักษ์อะไรแบบนั้นนะครับ ตัวนิกก็ไปเจอตัวเอลซี่นะครับแล้วก็หาตัวรอดแล้วก็คิดว่าจะไงที่จะช่วยเกาะนี้เพราะว่าถ้าเกิดผึ้งพวกนี้มันออกไปจากเกาะเนี่ยมันสร้างความเสียหายกับโลกแน่นอนนะครับ เหมือนกับตัวก็อดซิลล่าตัวพ่อแหละแล้วเกิดลูกออกมาเยอะๆนะครับ ทางด้านโมนิกกับตัวแมนเดลพอเข้าไปในรีสอร์ทเรื่อยๆก็เจอกับรังของมันแล้วก็ตัวแลนดี้ถูกจับตัวไปนะครับไนเจลด้วยไนเจลที่โดนตรึงเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ได้เจอตัวควีนนะครับไปฉากประตูที่ค่อนข้างจะธรรมดาพอสมควรนะคือร่างกายมันก็แตกต่างจากตัวผึ้งตัวอื่นแหละแต่มันก็อยู่ธรรมดาดีนะครับ และแมนเดลก็ได้โชว์กลิ่นนะครับเรียกว่าเขาเอาสายฉีดน้ำเนี่ยฉีดพวกผึ้งที่หนีไปนะครับที่แลนดี้ก็แซวว่าไม่ได้เจอแบบนี้มาทุกวันนะ โมนีบอกอะไรผึ้งกินคนเหรอเปล่าไอ แมนเดลทำตัวเป็นแลมโบ้นะครับ จากนั้นตัวแมนเดลเนี่ยก็เหมือนได้ไอเดียไงเขาก็เลยไปเหมือนเปลี่ยนวงจรของตัวไนเจลนะครับให้ปล่อยเหมือนควันออกมานะครับเหมือนเป็นควันที่เอาไว้รบกวนคล้ายๆยาฆ่าแมลงมั้งเหมือนแบบอะไรควันที่เอาไว้ตียุงอะมั้งฆ่ายุง ตัวไนเจลก็ถือช่วยเยอะจนกระทั่งมันถูกผึ้งรุมแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นนะครับคราวนี้ตายของจริงแล้ว น่าสงสารมากไนเจลแล้วก็จิก็โผล่ขึ้นมาต่อสู้กับควีนนะครับ
Right in the middle. Nigel.
ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาเนี่ยก็ทำให้เกาะได้ความเสียหายภูเขาไฟก็ยิ่งปะทุหนักขึ้นนะครับจนเกิดพื้นถล่มตัวก็จิตและผึ้งเนี่ยก็ตกลงไปในหุบเหวด้านล่างซึ่งมีลาวาเนี่ยแมกมาเนี่ยกำลังทะลักออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวก็อดซิลล่าตัวเนี้ยหลีกเลี่ยงลาวามากแสดงว่ามันไม่ได้อึดเท่าก็อดเฮเซเพราะก็อดเฮเซมันไหลไปกับลาวาได้เลยนะครับไหลไปกับแมกมาได้เลยนะครับเรียกว่าก็อดเฮเซมันโคตรเจ๋งอะโคตรอึดนะครับ ก็ตัวนี้ต้องหลบเลี่ยงลาวา แต่ก็แปลกดีที่การต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอะตอมิกเบรธของก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมันไม่สามารถปล่อยถี่ได้นะที่เห็นเนี่ยก็คือมันปล่อยไม่บ่อยเท่าไหร่เหมือนกับก็อดของญี่ปุ่นอย่างพวกเฮเซโชวะไหม ไอ้ก็อดตัวเนี้ยมันปล่อยแต่เมื่อมันหาโอกาสหาจังหวะที่จะปล่อยนะครับอย่างตอนนี้คือก็อดเนี่ยมันปล่อยใส่ผนังถ้ำให้ตัวหินมันถล่มทับตัวผึ้งนะครับ ถ้าได้พวกนี้ก็หนีมันจะเกาะได้โดยที่นี่คือแบบโอ้โหสภาพเกาะแบบนี้จมน้ำไปเนี่ยกลัวก็อดซิลล่ามันไม่น่าจะรอดนะครับแต่มันก็รอดนะครับเรียกว่าโชคยังดีนะครับ ตัวแลนดี้เขาตั้งฉายาว่าอะไรว่า Lizard King นะครับราชากิ้งก่าเนาะก็เป็นคำเรียกว่าไงไม่แสลงเรียกว่าเป็นคำเปรียบเลยของ King of the Monster อีกแบบหนึ่งเนาะแต่นึกออกไหม ราชากิ้งก่ากับ King of the Monster อะราชันแห่งสัตว์ประหลาดทั้งมวลเนี่ยยังไง King of the Monster มันก็ดูเท่กว่าใช่ไหมแต่ตัวละครเห็นว่าก็อดซิลล่าเป็นกิ้งก่ากลายพันธุ์ก็เลย เป็นกิ้งก่าราชานะครับราชากิ้งก่านะครับก็จบตอนประมาณนี้แหละด้วยความที่ตอนนี้พูดตามตัวว่ามันค่อนข้างธรรมดาตัวสัตว์ประหลาดก็ธรรมดาเพราะว่ามันคือ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่แบบไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างอะไรมากไงต้นไม้มันคือต้นไม้ธรรมดาที่ตัวรากไม้มันกลายเป็นไม้เลื้อยขนาดยักษ์ไง ส่วนผึ้งก็กินน้ำเลี้ยงแล้วก็กลายเป็นตัวใหญ่แค่นั้นเลยมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะครับแถมตอนนี้ก็เน้นตัวละครคนมากกว่าด้วยซึ่งผมก็ไม่มีปัญหาอะไรซีรีส์ตอนนี้เรื่องราวของซีรีส์เนี่ยมันก็เล่า part คนได้สนุกดีนะครับพวกแก๊งทีมของนิกเนี่ยมันก็มี dynamic ที่โอเคนะครับ แล้วท่านผู้ชมเห็นกันตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ